ไต่บันไดเซียนวันนี้คุณประกิตสิริวัฒนเกียรติจะพาไปเรียน indicator กันนะคะ เป็นเรื่องของ Volume Indicator นะคะ เป็นอย่างไรติดตามได้ในไต่บันไดเซียนค่ะ ธนวัฒน์และทีมงานลาไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เริ่มมาในส่วนของ indicator ประเภทแรกก็คือการใช้แต่ volume มาคำนวณนะครับนั่นคือ Volume Indicator ตัวแรกนะครับ Volume Indicator คือ Volume Oscillator สูตรในการคำนวณนะครับก็คืออะไรนะครับก็คือว่าเราก็จะมีเอาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับของ Volume เนี่ยนะครับในส่วนของ Fast เอ็ม เอ นะครับก็มาลบกับตัว Slow เอ็ม เอ แล้วก็หารด้วย Slow เอ็ม เอ หมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าเราก็จะเอา Volume เฉลี่ยของระยะสั้นนะครับเอามาบวกกันอย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น volume เฉลี่ย ห้า วันนะครับแล้วก็เอาไปลบด้วย volume เฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็หารด้วย volume เฉลี่ย ยี่สิบ วัน แล้วก็คูณด้วยร้อยเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็น indicator นะครับถ้า วี โอ เพิ่มและราคาเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณว่าราคาจะมีการปรับเพิ่มขึ้นต่อแต่ถ้า วี โอ เพิ่มแล้วราคาลดก็เป็นสัญญาณว่าราคาจะลงนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นรูปนี้เป็นต้นนะครับ วี โอ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการยืนยันว่าราคาเนี่ยมีโอกาสไปต่อนะครับลักษณะของสูตรเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายในเชิงคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับหมายความว่ายังไงก็คือว่าถ้าเราเป็นเอา volume ระยะสั้นลบด้วย volume ระยะยาวแล้วก็หารด้วย volume เฉลี่ยระยะยาวเนี่ยถ้ามันมีค่าเพิ่มก็หมายความว่าในช่วงระยะสั้นนี้เนี่ยมันมีปริมาณซื้อขายที่เพิ่มเข้ามาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคายังมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว วี โอ ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าแรงซื้อในระยะสั้นเนี่ยเริ่มเข้าหนุนนะครับในทางตรงข้ามถ้าเกิดสมมุติว่าราคากำลังปรับตัวลดลงแล้ว วี โอ ปรับเพิ่มขึ้นก็หมายความว่าแรงขายเนี่ยกำลังเข้ามาขายเรื่อยๆนั่นเองลักษณะอย่างกราฟนี้ก็เป็นต้นนะครับราคากำลังปรับเพิ่มขึ้น วี โอ ก็ปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็ยืนยันแนวโน้มนะครับเช่นเดียวกันขาลงอันนี้นะครับแล้ว วี โอ กำลังปรับเพิ่มขึ้นก็แปลว่ายืนยันแนวโน้มการปรับตัวลดลงแต่ถ้าอย่างตรงนี้ก็คือการ divergence เกิดขึ้นก็หมายความว่าอะไรครับราคาปรับเพิ่มขึ้นแต่ วี โอ กลับปรับลดลงมันไม่สอดคล้องกันนะครับเพราะว่า วี โอ ปรับลดลงก็หมายความว่า volume เฉลี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆเมื่อเทียบกับระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นราคาปรับเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นสัญญาณไม่ค่อยดีละมันเป็นสัญญาณ divergence ราคาจะมีการปรับหักทิศลงมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ วี โอ เช่นเดียวกันนะครับอย่างกราฟตัวอย่างรูปนี้ก็สามารถยืนยันได้เหมือนกันนะครับถ้าอย่างลักษณะนี้ก็คืออะไรนะครับ ราคาปรับตัวลดลงแล้ว วี โอ ก็ปรับตัวลดลงก็หมายความว่าการลดลงครั้งนี้เนี่ยไม่ได้รับการยืนยันด้วย volume ระยะสั้นนะครับโอกาสที่ราคาจะพลิกกลับเป็นขาขึ้นก็มีนะครับจะไม่ขายลักษณะนี้ก็คือลักษณะตรงนี้ก็คือว่าราคาปรับตัวลดลงแต่ว่า วี โอ เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นก็แปลว่ายืนยันลงจริง ต่อมาอีกประเภทหนึ่งก็คืออะไรครับ volume rate of change นะครับก็คือว่าเอา volume ณวันนี้นะครับลบด้วย volume ณวันถัดก่อนหน้านั้น แล้วก็หารด้วย volume นะครับในวันก่อนหน้านะครับพูดง่ายๆคือเปรียบเทียบ volume วันต่อวันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเท่าไหร่พูดง่ายๆคือเป็นการเปลี่ยนแปลงของเปอร์เซ็นต์ change ของ volume นั่นเองนะครับจุดที่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดได้คือว่าโดยปกติแล้วเวลาถ้าราคามานะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นโดด volume มักจะเข้ามาตามด้วยนะครับพูดง่ายๆคือวันไหนก็ตามที่ อาร์ โอ ซี พุ่งสูงเนี่ยคือวันที่ volume มันมาเมื่อเทียบวันที่มันมาแรงเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณการที่ราคาเนี่ยกำลังจะทำการ breakout หรือว่าหักด่านปรับเพิ่มขึ้นไปได้นะครับลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันไหนที่ อาร์ โอ ซี มาแรงๆ ก็เป็นสัญญาณได้ว่าวันนั้น volume มาโดดเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้านะครับราคามักจะมีการ breakout ปรับเพิ่มขึ้นไป